พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
จริงๆเนี่ยตอนต้นปีเนี่ยนึกว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยจะเริ่มคลี่คลายทุกอย่างจะกลับเข้าไปจะเป็น normal หรือ new normal บ้างนึกไม่ถึงนะว่าจะมาเจอในสถานการณ์ซึ่งเงินเฟ้อต้นทุนพลังงานต้นทุนอื่นซึ่งสูงขึ้น ส่วนหนึ่งเป็นเรื่องจากที่มีความขัดแย้งในยุโรปตะวันออกอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องที่การที่ recover โควิดเนี่ยมันก็ทำให้เกิดปัญหาในลักษณะนี้ขึ้นมา มีลักษณะที่ว่าต้นทุนทางการเงินก็มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นอีกด้วย รัฐบาลหลาย ๆ ประเทศก็ขึ้นอัตราดอกเบี้ย ส่วนหนึ่งที่ผมเห็นก็คือว่าเรื่องของภูมิอากาศสภาพอากาศเนี่ยมันก็แปรปรวนอย่างบ้านเราก็อาทิตย์ที่ผ่านมาก็น้ำท่วมฝนตกมากนะในยุโรปก็ปีนี้ก็เรียกว่าร้อนเป็นประวัติการณ์ในอเมริกาก็เช่นกัน จะบอกว่าเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตเนี่ยผมว่าบอกอย่างนั้นได้ ในแง่ของ เอส ซี จี เองเนี่ยเราก็มีการปรับตัวอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการที่ลดต้นทุน การที่ควบคุมเรื่องการใช้จ่าย การที่ดูในเรื่องของงบประมาณการลงทุนอย่างเข้มงวด ตลอดจนการที่พยายามที่จะผลักดันในเรื่องของยอดขาย โดยตอบโจทย์ครับผู้บริโภคเป็นหลัก นี่คือสิ่งที่ผ่านมา ก็ต้องบอกว่ามีความท้าทายอย่างมากนะในช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมาครับ
ถ้าของไตรมาสที่สองนะปีนี้นะ เอส ซี จี เรามียอดขายรายได้อยู่สักประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน ล้านบาท ก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับไตรมาสที่ผ่านมาแต่ว่าโตขึ้นนะคะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะคะต้องบอกว่าเป็นการเติบโตในทุกๆธุรกิจเลยนะจะมาเรื่องของจากเรื่องของราคาผลิตภัณฑ์ที่ที่เพิ่มสูงขึ้น เรื่องของกำไรไตรมาสที่สองเรามีกำไรอยู่สักประมาณ เก้าพันเก้าร้อย ล้านบาทบอกว่าลดลงนะคะ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว ก็อย่างที่พี่โรจน์เรียนไปนะคะผลกระทบจากเรื่องของพวกต้นทุนพลังงานต่างๆที่สูงขึ้นเนี่ยทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน ทั้งในส่วนธุรกิจ Chemicals เองกำไรของเขาแล้วก็ส่วนแบ่งกำไรที่มาจากบริษัทร่วมก็ลดลงไปเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามกำไรเราก็เพิ่มขึ้นนะคะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสเดียวกันจากไตรมาสแรกของปีที่แล้วปีนี้นะส่วนครึ่งปีแรกปีนี้นะคะยอดขายของ เอส ซี จี เรานะคะอยู่สักประมาณ สามแสนห้าพัน ล้านบาทโตขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกของปีที่แล้ว แล้วก็กำไรนะคะครึ่งปีแรกอยู่ที่ หนึ่งแปดเจ็ดแปดหนึ่ง นะคะ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท ลดลงนะคะ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ด้วยเหตุผลที่ได้ได้เรียนที่นักข่าวไปเมื่อสักครู่นะคะขออนุญาตเท้าความกลับไป ช่วงครึ่งปีแรกของปีที่แล้วถ้าจำได้ เรามีเหตุการณ์ที่เราเรียกว่าเป็น Winter Freeze ที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา
อืม
ต้องบอกว่าตอนนั้นเป็นถือว่าเป็นอานิสงส์สำหรับธุรกิจ
อืม
chemical ทำให้ผลประกอบการเขาต้องถือว่าดีกว่าที่เราคาดหมายไว้ เพราะฉะนั้นเมื่อเทียบไตรมาสครึ่งปีแรกของปีที่แล้วกับปีนี้ก็ทำให้ดูเหมือนเปอร์เซ็นต์เนี่ยลดลงไปพอสมควร เรื่องพวกตัวเลขอื่นๆที่เราติดตาม เอช วี เอ หรือว่าตัวสินค้าที่มีบริการและมีสินค้าและบริการที่มีมูลค่าเพิ่มสูงเนี่ยนะก็ต้องบอกว่าถือว่าธุรกิจทำได้ดีนะ เอช วี เอ ของเราเนี่ยค่ะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พัน ล้านบาทก็โตขึ้น
เอชวีเอ นี่อะไรนะคะพี่เปิ้ล
เอชวีเอ High Value Added Product ค่ะ
หรือสินค้ามูลค่าเพิ่ม
บริการที่มีมูลค่าเพิ่มสูงนะครึ่งปีแรกนะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พัน ล้านบาทต้องบอกว่าทำได้ดีโตขึ้นได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าคิดเป็นสัดส่วนยอดขายเนี่ยก็อยู่ที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย ส่วนของพวกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆที่ออกมาเติบโตขึ้นเช่นเดียวกันนะคะจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายเนี่ยค่ะขึ้นเป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายนะคะในส่วนของตัว Service Solution ผู้บริการต่างๆเราก็ยังสามารถคงส่วนไว้ได้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายค่ะส่วนในเรื่องของตัว Green Choice ก็อยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรวมนอกเหนือจากในเมืองไทยเองในต่างประเทศก็ต้องบอกว่ารายได้จากธุรกิจต่างประเทศของเราเนี่ยค่ะก็อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ล้านบาท อยู่ที่คิดเป็นยอดขายเนี่ยก็ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรวมทั้งหมดเติบโตขึ้นเล็กน้อยจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วก็ในส่วนของสินทรัพย์รวมนะคะอยู่ที่ประมาณ เก้าแสนสามพัน ล้านบาทค่ะเมื่อสิ้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
บอกบอกว่าความไม่แน่นอนสูงมาก ปัจจัยลบเนี่ยมีค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหาเงินเฟ้อ ซึ่งตอนนี้มีอยู่สักพักหนึ่งเนี่ยจะเริ่มขยับขึ้นมาในสินค้าหลายๆอย่างมากขึ้น ต้นทุนพลังงานบอกว่าส่วนหนึ่งเกิดจากเรื่องของความขัดแย้งในยุโรปตะวันออก ซึ่งอันนี้ก็ยังมองไม่ออกตรงนี้ สุดท้ายนี่จะลงเอยกันในลักษณะไหนยังไงเรื่องของดอกเบี้ยหรือต้นทุนทางการเงินต้องบอกว่าอยู่ในช่วงเริ่มต้นว่าหลายๆรัฐบาลเนี่ยเริ่มปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นมาเพื่อสู้เงินเฟ้อแต่เพิ่งเริ่มนั่นเองนะต้องไปดูอีกทีว่าจะปรับกันสักกี่ครั้งยังไงใครจะปรับไม่ปรับเนี่ยเรื่องของภาวะอากาศดูแล้วนี่ยิ่งคาดเดายากใหญ่นะผมจำได้ว่าเมื่อตอนที่เทพฝนตกน้ำท่วมบอกว่าจะตก สามสี่ วันก็ไม่ได้ตกไอ้วันที่บอกว่าไม่ได้ตกกลับตกแล้วก็ท่วมก็คิดว่าทุกคนคงคาดเดายากที่เห็นแน่ๆเลยเนี่ยมันมีความแปรปรวนค่อนข้างมากส่วนปัจจัยบวกมีอย่างเช่นบ้านเราเนี่ยเรื่องของท่องเที่ยวน่าจะเริ่มส่งผลแล้วล่ะเรื่องของการบริการการบริโภคเนี่ยอย่างน้อยในภาคหนึ่งที่ได้จากเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะดูดีขึ้นก็อันนี้ก็มีทั้งบวกกับลบแต่ผมต้องเรียนตามตรงว่าผมดูว่าใจที่เรียกว่าลบหรือมีความท้าทายเนี่ยมีค่อนข้างมากพวกเราก็ทราบตรงนี้อยู่แล้วเห็นจากข่าวเห็นจากอะไรต่างๆอยู่แล้วในแง่ของ เอส ซี จี เองผมคิดว่าเราคุยกันว่าวิกฤตซ้อนวิกฤตจริงๆเราต้องบอกบอกว่าเราเห็นตรงนี้มาตั้งแต่กลางปีที่แล้วแล้วพวกเราอาจจะพอจำได้โควิดเสร็จปุ๊บเงินเฟ้อเงินเฟ้อเสร็จปุ๊บปัญหาเรื่องของโลกร้อนน่าจะเป็นสามเวฟของ วิกฤตคาดเดากันตอนนั้นตอนกลางปีที่แล้วว่าน่าจะเกิด แต่ไม่รู้ว่าแรงขนาดไหน สิ่งที่ไม่ได้คาดตอนนั้นคือเรื่องความขัดแย้งในยุโรปตะวันออก ตอนนั้นไม่ได้คาดก็ถือว่ามาเสริมกันอีกอันในแง่ของ เอส ซี จี เองเนี่ยเราเน้นมาตรการหลัก ห้า อย่างสำหรับธุรกิจที่เราบริหารจัดการ เรื่องแรกเนี่ยคือเรื่องของต้นทุน โดยเฉพาะยิ่งต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับต้นทุนพลังงานนะนี่ต้องมีการลดลงอย่างต่อเนื่อง การลงทุนจะต้องเกิดขึ้น เพื่อที่สามารถที่จะลดต้นทุนตรงนี้ได้ ต้องมีการที่ปรับพลังงาน mix มาใช้พลังงานทางเลือกให้มากขึ้น เพราะเรามองอยู่แล้วว่าทิศทางมันจะต้องไปแบบนี้ เรื่องที่สองเนี่ยคือเรื่องของสินค้าและบริการ ในสภาวะแบบนี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีสินค้าบริการ ซึ่งอย่างที่เราบอกว่าคุณภาพดีราคาต้องจับต้องได้ ไม่ว่าจะเป็นของ chemical เองนะที่เราทำเม็ดพลาสติกขึ้นมาเพื่อใช้ในการทำฟิล์มที่สามารถที่จะรีไซเคิลได้เต็มที่เป็น mono material คือเป็นสินค้าที่เป็นวัสดุชิ้นเดียวรีไซเคิลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือแม้กระทั่งอย่างที่เราทำเราเรียกว่า พี ซี อาร์ Post Consumer Resin นอกเหนือจากสะอาดปลอดภัยแล้วเนี่ยไม่มีกลิ่นด้วย สามารถที่จะใช้เป็นส่วนประกอบของสิ่งที่สัมผัสกับอาหารได้ ก็ได้เรียกว่าของดีสะอาดเรื่องของการที่เรามีการให้บริการในเรื่องของการที่ติดตั้งระบบปรับอากาศทำให้ลดต้นทุนพลังงานลงได้ ตอนนี้เริ่มเข้าไปให้บริการเข้าไปลงทุนนะครับในอาคารต่างๆแล้ว ทั้งในและต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งอย่างเช่น การที่เราพัฒนาสินค้าโดยเน้นในเรื่องของสุขอนามัย เบื้องเซรามิกนะที่มีคุณสมบัติที่ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย หรือสุขภัณฑ์ที่ตอนนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าต้อง touchless นะคือ touchless ทุกอย่าง เรื่องของ solution ตอนนี้ไม่ใช่เป็นเฉพาะแค่เรื่องของสินค้าอย่างเดียวแล้ว ต้องมีการบริการด้วยเวลาขายของนะต้องขายของพร้อมกับการบริการ เพราะบางครั้งเนี่ยต้องยอมรับว่าลูกค้าเนี่ยไม่สามารถที่จะหาคนมาติดตั้งได้ ไม่สามารถที่จะหาคนมาก่อสร้างหรือทำได้ในเวลาสั้น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามตอบโจทย์ลูกค้า แล้วก็ลดต้นทุนโดยรวมของลูกค้า เรื่องของการที่มีผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ของ เอส ซี จี พี ที่เราเรียกกันว่า Face Shield คือสะดวกในการที่ลอกออกมา ในขณะตอนที่เก็บอาหารเนี่ยก็สามารถที่จะเก็บอาหารได้ในคุณภาพที่ดี สามารถที่จะช่วยในเรื่องของความคงทนของอาหาร ให้เหมาะสมกับประเภทของอาหารที่มีการขายตรงนี้ออกไปได้ อันนี้ฮะคือตัวอย่างของสินค้าบริการที่เราพยายามที่จะตอบโจทย์ลูกค้าที่เรียนนะฮะว่าพยายามที่จะตอบสองโจทย์ คุณภาพที่ดีขึ้น ราคาต้องให้จับต้องได้ด้วย เรื่องของสภาพคล่องครับธุรกิจที่ต้องเผชิญกับภาวะวิกฤตอย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนนะฮะวิกฤตซ้อนวิกฤตเนี่ยนะครับในเรื่องของสภาพคล่อง เรื่องของการที่ดูแลต้นทุนสินค้าหมุนเวียน เราเรียกกันว่า working capital ต้องมีตรงนี้ให้ดี เรื่องของการที่รีวิวการลงทุน อันนี้พวกเราคุ้นอยู่แล้วนะเพราะว่าตอนวิกฤตโควิดเราก็ทำมาทีนึงแล้ว ตอนนี้มาเจอวิกฤตเงินเฟ้อเราก็ทำอีกทีนึงนะครับว่าทำยังไงที่จะมีการใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง การลงทุนไม่ใช่ว่าเลิกลงทุนเลย แต่เป็นการลงทุนซึ่งทำให้เรามีความสามารถในการแข่งขัน แล้วก็อยู่รอดได้ ท้ายที่สุดเนี่ยคิดว่าเป็น commitment ที่ทาง เอส ซี จี เองมีครับกับสังคมในเรื่องของ อี เอส จี ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของสิ่งแวดล้อม เรื่องของสังคม เรื่องของ governance อันนี้ก็เช่นกันนะอันนี้ผมคิดว่าคือไม่ใช่บอกว่าภาวะวิกฤตเกิดขึ้นแล้วเราเลิก อี เอส จี อันนี้ไม่ใช่ครับเรายังมีการทำตรงนี้อย่างต่อเนื่อง เป็นมาตรการหลักๆ ห้า ข้อของ เอส ซี จี นะครับในสิ่งที่เราเจอในสถานการณ์ณปัจจุบัน
ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนค่ะว่า
ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนค่ะว่า
ท่ามกลางวิกฤตซ้อนวิกฤตวิกฤตซ้อนวิกฤตนะคะพูดสถานการณ์ที่ผันผวนแน่นอนเนี่ยต้องเรียนว่า
ท่ามกลางวิกฤตซ้อนวิกฤตนะคะ นะคะ สถานการณ์ที่ผันผวนไม่แน่นอนเนี่ยสถานะการเงินของ
ต้องเรียนว่าการเงินของเอส
เอส ซีการเงินของ
ซี จีเรายังมั่นคงแข็งแกร่ง
เอสซีจีเรายังมั่นคงแข็งแกร่ง
นะคะ ก็วันนี้เองคณะกรรมการบริษัท
นะคะ ก็วันนี้เองคณะกรรมการบริษัท
ก็อนุมัติจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลนะคะจำนวน
ก็อนุมัติจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลหกบาทต่อหุ้นบาทต่อหุ้น
นะคะจำนวน หกบาทก็คิดเป็นเงินทั้งหมดเนี่ย
นะคะก็คิดเป็นเงินทั้งหมดเนี่ย
เจ็ดพันสองร้อยล้านบาท
เจ็ดพันสองร้อยล้านบาท
นะคะก็ นะคะก็ก็เดี๋ยวจะมีการจ่ายเงินปันผลเนี่ยค่ะวันที่
นะคะก็ นะคะก็ก็เดี๋ยวจะมีการจ่ายเงินปันผลเนี่ยค่ะวันที่ยี่สิบหกสิงหาคม
ยี่สิบหกสิงหาคม นะคะแล้วก็มีการขึ้นเครื่องหมายที่เรียกว่าเอ็กซ์
นะคะแล้วก็มีการขึ้นเครื่องหมายที่เรียกว่าเอ็กซ์ในวันที่
นะคะในวัน นะคะในวันที่
สิบ สิบ
สิงหาสิงหาคม
ในเรื่องของ demand นะหรือความต้องการของสินค้าของ chemical ผมคิดอย่างนี้นะฮะว่าพูดถึงในแง่ของภาพรวมของ demand ถ้ามองไปในระยะกลางหรือระยะยาวยังไปได้นะเพราะว่าถึงแม้ว่าสินค้าพวกที่เราเรียกกันว่าพวก single use plastic เนี่ยอันนี้ต้องลงแน่ๆแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีความต้องการของสินค้าอื่นๆ ซึ่งใช้ chemical เนี่ยเป็นวัตถุดิบในการใช้งานเรื่องของรถ อี วี อย่างเงี้ยแต่ก่อนเนี่ยใช้พลาสติกน้อยมากนะฮะแต่พอมาเป็นรถ อี วี แล้วเนี่ยเนื่องจากความหนักตัวแบตเตอรี่เนี่ยจำเป็นที่จะต้องพัฒนาวัตถุตัววัสดุขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้สามารถที่จะคงน้ำหนักเดิมไม่ให้สูงขึ้นมากได้ นี่เป็นตัวอย่างหนึ่ง หรือการพัฒนาอื่นๆยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นโซลาร์เซลล์ตอนนี้ก็ฮิตกันมากนะตอนนี้ก็คุยกันว่าโอ้ไม่ได้ติดตั้งเป็นเฉพาะแค่โซลาร์ฟาร์มอย่างเดียวนะ ติดตั้งที่บ้านด้วยหลังคาโรงรถหรืออะไรต่างๆด้วย ซึ่งคิดว่าจะมีความต้องการพวกนี้เนี่ยขึ้นไปอีกสูงมาก ตรงนี้ตรง back ข้างหลังก็เป็นพลาสติกเหมือนกัน ดูในภาพรวมเนี่ยเรายังคิดว่ามีการเจริญเติบโตนะอย่างน้อยก็ใกล้เคียงกับ จี ดี พี แต่ว่า sector ที่จะมีการเจริญเติบโตมากเนี่ยน่าจะเป็นพวก Green Product ที่เมื่อกี้คุย Recycle นี่เราก็ถือว่าเป็น Green นะคือวัตถุที่ทำ Packaging ที่สามารถที่จะเป็น Mono Material อันนี้ถือเป็น Green Product Recycle ได้ จะเห็นว่ามีการพัฒนามีความต้องการที่โตขึ้น เพราะฉะนั้น proportion ส่วนนี้สูงขึ้น ในขณะที่ภาพรวมๆเนี่ยก็ยังมีการเจริญเติบโตอยู่ ประเด็นที่สองนะที่ถามถึงเรื่องของ collaboration แต่เนื่องจากว่า สอง อันเนี่ยเป็นธุรกิจที่บอกว่าเป็นต้นน้ำกับปลายน้ำนะ เอส ซี จี ซี นะก็เป็นต้นน้ำคือคนที่ทำเม็ดพลาสติกขึ้นมา เอส ซี จี พี จริงๆเขามีกระดาษมีอะไรต่างๆด้วยนะที่เป็นบรรจุภัณฑ์อะไรต่างๆ แต่เขาก็มีบรรจุภัณฑ์ที่มาจากพลาสติกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นความร่วมมือเนี่ยจะเป็นความร่วมมือที่ต่างกัน การร่วมมือที่ในระดับ brand owner จะเน้นไปในเรื่องของการดีไซน์นะดีไซน์ packaging ทำยังไงถึงจะทำให้ของสามารถที่จะใช้ง่ายฉีกง่าย มีการรีไซเคิลหลังจากที่มีการใช้แล้ว ในขณะที่ความร่วมมือทางด้านต้นน้ำจะเป็นความร่วมมือในเชิงวิศวกรรม พัฒนาวัสดุนะซึ่งรีไซเคิลได้ง่ายหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ ว่า recession ก็มีมีสองประเด็น ประเด็นแรกเนี่ยคุยกันถึงเรื่องของภาวะเศรษฐกิจถดถ อย ที่เราเรียกกันว่า recession ส่วนใหญ่เนี่ยที่มีการพูดคุยกันตรงนี้เนี่ยผมเห็นนะฮะจะคุยกันถึงภาวะเศรษฐกิจของอเมริกา และก็ภาวะเศรษฐกิจของยุโรป ยังไม่ได้เห็นมีการพูดคุยมากนักของเศรษฐกิจในเอเชีย เข้าใจว่าส่วนหนึ่งเนื่องจากว่าความห่างกับความแย้งที่เกิดขึ้นในยุโรปตะวันออก ประเด็นแรกก็คือว่าต้องถามว่ามันเป็นเศรษฐกิจไหน แต่แน่นอนล่ะในแง่ของธุรกิจของ เอส ซี จี เองมันมีความสัมพันธ์กับเศรษฐกิจโลกอยู่ส่วนหนึ่งทีเดียวนะโดยเฉพาะยิ่งธุรกิจ chemical เนี่ยมีความสัมพันธ์ตรงนี้ค่อนข้างมาก packaging มีความสำคัญรองลงมา ในขณะที่ซีเมนต์วัสดุก่อสร้างเนี่ยค่อนข้างจะเป็นธุรกิจที่เราเรียกกันว่า local business ฉะนั้นเนี่ยผลกระทบแต่ละอันเนี่ยจะไม่เท่ากัน อย่างที่ผมเรียนนะฮะว่าไอ้ความไม่แน่นอนเนี่ยมันมีสูงมากถึงขนาดวันนี้เนี่ยนึกไม่ออกเลยนะฮะว่าจะพยากรณ์โดยใช้ต้นทุนวัตถุดิบหรือราคาน้ำมันเท่าไหร่ แต่ภาพรวมๆเนี่ยเห็นว่ายังไม่ถึงจุดที่เรียกว่าเขาเรียกกันว่าจุดต่ำสุดณตอนนี้อย่างน้อยในอุตสาหกรรมที่เรามีอยู่ petrochemical เรามีโครงการใหญ่โครงการหนึ่งครับซึ่งตอนนี้ไปได้กว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคือโครงการปิโตรเคมีคอมเพล็กซ์ที่เวียดนามใต้เรียกกันว่าที่ลองเซินอันนี้เดินต่อให้จบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วคงลุยต่อให้จบ แล้วก็คิดว่าจะเริ่ม start up ทยอย start up นะครับตั้งแต่ไตรมาสที่ สี่ ก็ต้นปีหน้า โครงการอื่นๆ นี่คือสิ่งที่เราบอกว่าเราจะเข้มงวดขึ้น เข้มงวดขึ้นก็คือความหมายว่าเป็นการลงทุนที่สามารถที่จะลดต้นทุนได้ทันทีเลย หรือเป็นเรื่องที่ตอบโจทย์ลูกค้าได้ทันทีเลยครับหรือเป็นการที่เข้าไปซื้อกิจการแล้วสามารถที่จะมียอดขายมีกำไรมีอะไรต่างๆขึ้นมาได้ทันทีเลยพวกนี้เนี่ยผมคิดว่าเรายังเดินหน้าต่อแต่ต้องมาสกรีนก่อน ต้องมาผ่านการสกรีนก่อน ส่วนอีกพวกหนึ่งนะคือพวกที่เราเห็นอยู่แล้วว่าจำเป็นจริงๆในลักษณะของ long term เช่นพวก green renewable พวกนี้เราก็คิดว่าเราจะต้องเดินหน้าไปนะเพราะมันเป็นเทรนด์ไม่ลงตอนนี้มันตอนหน้ามันก็ต้องลงอยู่แล้ว อื่นๆพักไว้ก่อน สองอันนั้นเองที่ไปนะครับ อื่นๆนี่พักไว้หมด เศรษฐกิจโดยรวมนะดูแล้วมีความท้าทายสูง ปัจจัยในเชิงลบเนี่ยมีค่อนข้างมากกว่าปัจจัยในเชิงบวก ดูสถานการณ์ในอุตสาหกรรม ก็เรียกว่ามีความท้าทายนะเพราะว่าระดับราคาต้นทุนพลังงาน ต้นทุนวัตถุดิบที่ยังอยู่ในระดับสูงอยู่ ส่วนหนึ่งคือเรื่องของความต้องการสินค้า ซึ่งหลาย ๆ ส่วนต้องยอมรับว่ามันคือความเชื่อมั่นนะถ้าคนเชื่อมั่นเขาก็ลงทุนเขาก็ซื้อของเขาก็ผลิตของเขาก็เก็บของ พอเริ่มขาดความลงทุนความมั่นใจตรงนี้ไปปุ๊บเขาก็จะซื้อน้อยลงนะผลิตเท่าที่ใช้จริง ๆ ไม่ได้มีการเก็บไว้อะไรต่างๆงั้นผมคิดว่าถ้ามองในลักษณะแบบนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีความท้าทายสูงอย่างที่บอกวิกฤตซ้อนวิกฤตเพียงแต่ว่าในแง่ของตัวเลขเนี่ยอาจจะไม่ได้บอกตรงนี้ไปเพราะว่าดูแล้วมันไม่แน่นอนสูงมากไม่รู้จะบอกยังไงอ่ะ
ต้องใช้เครื่องมือทางการเงินใช้เครื่องมือทางการเงินเครื่องมือประกอบกันเครื่องมือประกอบกันหุ้นกู้เองก็เป็นฐานใหญ่เองก็เป็นฐานใหญ่นะคะแล้วก็นะคะบริษัทลูกเราเองบริษัทลูกเราเองเนี่ยของ เอส ซี จี Packaging เองก็เริ่มมีการออกเองก็เริ่มมีการออกหุ้นกู้นะคะนอกเหนือจากหุ้นกู้เองนอกเหนือจากว่าเราเองเนี่ยต้องบอกว่าเราเองวงเงินสถาบันการเงินสถาบันการเงินมากมายพอสมควรมากมายพอสมควรหรือว่าอย่างในโครงการหรือว่าอย่างในโครงการอย่าง เอส พี เองเยอะเนี่ยใช้เงินก็มีการได้ก็มีการได้ล็อกเรียกว่าเงินกู้ไว้เงินกู้ไว้เรียบร้อยต้องเรียนว่าใช้ต้องเรียนว่าใช้หลายๆเครื่องมือประกอบ